คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ หวยฮานอยสูตรวัดดวงวันที่ 24 นะคะว่าของเราเข้าอะไรกันบ้างนะคะเด่นเลข 4 กับเลข 0 นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งเลข 4 นะคะเพื่อนๆก็จะเข้า 84 ค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดเลข 0 นะคะเพื่อนๆก็จะเข้า 40 นะคะเราเข้าแต่เลขวิ่งกับเลขรูดนะคะเลขที่ต้องเจาะให้เลข 4 ไม่มี 48 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่มี 40 ด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะแนวทางฮานอย วันที่ 25 สูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะ เลข 4 ค่ะ กับเลข 3 นะคะเพื่อนๆเลข 4 ก็จะมี 41 ค่ะ 42 นะคะ 43 ค่ะ 49 นะคะส่วนเลข 3 ค่ะมี 30 31 36 ตัวสุดท้ายก็คือ 39 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข 7 ค่ะ มี771 นะคะ 73 ค่ะ 76 นะคะตัวสุดท้ายก็คือ 79 ค่ะเพื่อนๆวิ่งเลข 4 นะคะรูดเลข 3 เน้นๆนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดดวงนะคะแคปหน้าจอเก็บไว้นะคะไปเลือกซื้อหวยฮานอยวันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะต้องขอให้เพื่อนทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย